ทุกคนนะครับ นี่คือตัวที่พี่ใช้โทแมงโก้ผสมนะ ผสม กับเมกาโลดอน และก็คือนี่ตัวที่พี่ใช้ Frozen Magma Mango ผสมกับเมกาโลดอนนะ ได้1 ล้านต่อวิ แต่โทแมงโก้ตัวที่หายากที่สุดได้แค่300,000นะ ก็คือสรุป ทุกคนเอาตัวธรรมดาไป เนี่ย ก่อนที่เราจะเอามะม่วงอ่ะ ไปผสมกับเมกาโลดอนอ่ะ เอามาผสมสถานะให้ได้2กันก่อน แล้วเราจะได้ตัวแพงแบบนี้เลย แต่ว่าโทแมงโก้นี่คือมัน เอาง่ายๆ คือมันกากอ่ะ แต่ว่ามันหายากเฉยๆและดูหน้าตา อ่ะ ทุกคนว่าไง ถ้าเป็นน้องๆ ระหว่างตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยน้องๆเลือกอะไรอ่ะ พี่ให้คอมเมนต์ แล้วก็ ใครที่กดติดตามพี่นะครับ ตอนนี้เลยรีบไปกดเลย พี่จะสุ่มแจก2ตัวนี้นะครับ ให้เม้น1กับ2นะครับ นี่ให้เลือกคนละอย่าง ถ้าจะเอาตัวนี้ให้เม้น1ถ้าจะเอาตัวนี้ให้เม้น2นะครับ อย่าลืมกดติดตามก่อนนะครับ